สวัสดีค่ะเพื่อน
ๆ สวัสดีครับ
พบพ้อกับช่องพากินพาแอ่วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พาเพื่อนๆ มากินขนมเนาะค่ะเนาะ ขนมดอกจอก บ่ฮู้ว่าเอิ้นคือกันบ่อ้าย
บ่เหมือนหรอก
แต่ละบ้านเอิ้นบ่คือกันเนาะ
บ้านตางเหนือเขาฮ้องขนมตาดเตาโล่
ฮะ
ขนมตาดเตาโล่
ขนมตาเตาโล่
ตาด
เตาโล่
ไอ้ที่มันฮ้องที่เตาไฟอะ เตาถ่านอะ อันน่ะ
รังผึ้งอะ
เออ เขาฮ้องว่าตาดเตาโล่
อยู่บ้านเอิ้นขนมดอกจอกเนาะค่ะเนาะ ขนมไทยโบราณ หากินยากเด้อพี่น้อง 20 บาทนี่ถือว่าถูกอยู่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาแกะเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ อ้ายแกะให้แหน่ พอดีพากินพาแอ่วไปเห็นเพิ่นทอดขายเนาะ แต่บ่ได้ถ่ายตอนเพิ่นทอดหรอกค่ะเนาะ บ่กล้าถ่าย เกรงใจเพิ่น <laughs> ก็เลยซื้อมาให้พี่น้องเบิ่ง เขาเอิ้นว่าขนมดอกจอก เพราะว่ามันคือดอกจอกเนาะอ้ายเนาะ
ทางบ้านอ้ายฮ้องขนมตาดเตาโล่
ลักษณะพี่น้องมันจะเป็นขนมแบบว่าทอดนะคะ
เป็นขนมโบราณหน่อยอะ แถบๆ อยุธยานี่มีเยอะขนมโบราณ
ขนม
อร่อยอยู่
อร่อยเนาะ บ่หวาน บ่หวานมาก มากินนำพากินพาแอ่วเด้อค่ะ
คือบ่ค่อยได้เห็นไงครับ ก็เลยว่า เออ แม่บ้านเอาถ่ายลง
เนาะ หากินยาก
พี่น้องดู
ส่วนมากสิเป็นแบบคนเฒ่าเฮ็ดเนาะ สมัยก่อนนี่พากินพาแอ่วเคยเห็นเพิ่นทอดอยู่ เพิ่นสิมีพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะ จุ่มไปในแป้ง พากินพาแอ่วเคยเห็น เคยเห็นโดนเติบ
บ่ค่อยมีขายละ ขนมไข่หงส์ไข่เหี้ยนี่ก็บ่ค่อยมีขาย บ่ค่อยเจอ
อร่อยพี่น้อง มันๆ บ่หวานมาก พากินพาแอ่วขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชม ติดตามให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะ เอาขนมมาฝากสู่กิน
บ่ได้ออกไปไหน
บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกๆ เด้อพี่น้อง อยุธยา
บ่ค่อยได้ออกไปเที่ยวไหนเลยพักนี้
ครึ้มเนาะมื้อ เสียงรถ คอมเมนต์ก็สิตอบช้าแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะ พากินพาแอ่วก็สิทยอยไปทุกๆ บ้านเนาะค่ะ ให้มันครบไปเรื่อยๆ นะคะเนาะ แต่ก็สิช้าแหน่
เดี๋ยวอาจจะทอดหมูไว้กระเทียมตำไว้
เฮ้ย ว่าเฮ็ดกับข้าว
หมักหมูให้ทอดหมู
สำหรับคลิปนี้ก็ได้ขนมมาฝากเนาะค่ะเนาะ มากินนำพากินพาแอ่ว ขนมดอกจอก บ่ฮู้ว่าภาษากลางเพิ่นเอิ้นขนมอิหยังเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อค่ะเด้อ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ